สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เรามาพบต้นบักยาง ก็เลยรีบถ่ายซะ เพราะว่าเห็นลูกเพิ่นมีสุกแล้วเนาะจ้านะ เห็นบ่ ลูกเพิ่นสุกแล้ว แล้วก็เป็นผลไม้ประจำท้องถิ่นเฮาเนาะสมัยก่อนนี่มีเกือบทุกบ้านเลยจ้ะแต่ตอนนี้บ่มีแล้ว หายากละจ้ะบางคนเพิ่นก็โค่นถิ่มเนาะเพราะว่ามีผลไม้อื่นที่ว่าน่าสนใจกว่าขึ้นชื่อว่าบักยางเพิ่นก็มียางเป็นธรรมดาเนาะจ้ะแต่บางที่อาจจะเอิ้นบากหมากน้ำนมจ้ะเพราะว่ายางเพิ่นคล้ายน้ำนมเนาะจ้ะเวลาผ่าออกยางเพิ่นก็คล้ายน้ำนมก็เลยเรียกหมากน้ำนมแต่ว่าชื่อภาษาไทยเพิ่นก็คือ สตาร์แอปเปิลว่าซั่นแอปเปิลสตาร์แอปเปิลหรือบักแอปเปิลป่าเพิ่นว่า แต่ว่าหน่วยเพิ่นคือซื่อๆเด้อจ้ะแอปเปิลเนี่ย แต่ว่าภายในภายในเพิ่นบ่บ่คือแอปเปิลทั่วไปเด้อจ้ะภายในเพิ่นจะเป็นไข่ไข่มังคุดจังหนึ่งแล้วก็เมล็ดเพิ่นก็ไข่ไอ้เมล็ดละมุดจ้ะพี่น้องภาคอีสานทั้งภาคอีสานก็คือสิเคยเห็นภาคอื่นมันก็เคยเห็นอยู่หรอกจ้ะแต่ว่าเพิ่นสิเอิ้นชื่อแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็เอิ้นบักยางแล้วเนาะเนี่ยลูกใหญ่มากเป้งๆเลยจ้ะเป้งเป้งเป้งเลย ลูกบักใหญ่บักโตเอามาให้เมืองพุ่นออนซ่อนรูปค่ำอยู่หั่นล่ะ <laughs> หน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวจะขอซื้อเพิ่นเมื่อกินบ้านอยู่ดอกจ้ะลูกเพิ่นใหญ่แล้วก็เป็นผลไม้ที่บ่ธรรมดาคือกันค่ะ เพิ่นว่ามีสรรพคุณด้านยาคือกันเด้อจ้ะหมากยางนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ เพิ่นว่าอันสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลัง มีสารต้านอนุมูลอิสระ เปลือกเป็นยาบำรุงกำลังชั้นยอดเลยจ้ะ เปลือกจากต้นของเพิ่นนี่จะเอามาต้ม ต้มดื่ม ใส่เป็นยาบำรุงกำลัง แล้วก็ยังใส่เป็นยาแก้ไอได้นำจ้ะ สรรพคุณด้านยาเพิ่นก็มีอยู่จ้ะ บ่แม่นว่าสิเป็นผลไม้ธรรมดา แต่ดิฉันนี่มักกินล่ะค่ะ <laughs> ก็บ่มักปานใดค่ะ บ่มักตรงที่มันมียางเนาะจ้ะ เวลากินก็ต้องระมัดระวังมันติดเสื้อติดผ้าติดมือก็ล้างออกยากแหน่จักหน่อยจ้ะ แต่เห็นอยู่เทิงต้นเพิ่นอ่อนซ้อนอีหลีเด้จ้ะ หน่วยสีม่วงๆ อยู่สูงๆเนี่ยสุกหลายอยู่จ้ะข้างบนน่ะ ต้นเพิ่นต้นปลูกมาหลายปีแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยแบบว่าจะสูงแน่ ถ้าปลูกต้นใหม่ๆเพิ่นเกิดใหม่ๆนี่เพิ่นก็จะบ่สูงปานใดเก็บได้ง่ายจ้ะ ต้นเพิ่นเลียพื้นอยู่เด้จ้ะ อันกิ่งเพิ่นเลียพื้นอยู่ก็มีจ้ะที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นะจ้ะ โอ้อยู่สูงๆที่เพิ่นสุกหน่วยก็หลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิต่อยซื้อเพิ่นเมื่อกินเนาะจ้ะ เก็บซื้อเพิ่นเมื่อกิน สำหรับสรรพคุณทางสมุนไพรก็บอกไปแล้วเนาะจ้ะ บ่หลายข้อแต่ว่ามีสรรพคุณดีเพิ่นว่า ผลของเพิ่นนี่ต้านอนุมูลอิสระ เพิ่นว่าช่วยให้ร่างกายสุขภาพดี เปลือกก็เป็นยาบำรุงกำลังชูกำลังชั้นเยี่ยม เพิ่นว่าสำหรับสมุนไพรทุกชนิดเนาะจ้ะ ทางช่องก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นเอ่อข้อมูลสาระดีๆเล็กๆน้อยๆ ถ้าท่านผู้ชมต้องการจะใช้ก็ให้ไปศึกษาปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ หรือปรึกษาหมอผู้รู้หมอประจำบ้าน หมู่บ้านคนเก่าคนแก่เนาะเพิ่นจะรู้จักดีว่ามันมีสรรพคุณอีหยังแต่ว่าตั้งแต่เห็นมาก็คือกินอย่างเดียวละค่ะ <laughs> เพิ่งจะมารู้ตอนศึกษาใน Google ไปอ่านไปศึกษานี่ล่ะจ้ะว่าเพิ่นมีสรรพคุณชั้นยอด เป็นยาบำรุงกำลังอย่างดีเลยสำหรับด้านสมุนไพรเพิ่นก็มีส่ำนี่ล่ะจ้ะ เอามาให้ชมนะคะ นี่จ้ะลูกยางเราสอยมาแล้ว ลูกยางบักยางบ้านเฮาเนาะจ้ะบ่แม่นบักยางป่าเป็นบักยางบ้าน ชื่อภาษาไทยเพิ่นสตาร์แอปเปิ้ล สตาร์แอปเปิ้ล เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งเนื้อข้างในเพิ่นจ้ะ ตอนต้อยบ่ได้ให้เบิ่งเนาะจ้ะถ้าจะต้นมันเพราะว่าเพิ่นอยู่สูงบางลูกก็ต้อยยากจ้ะ เดี๋ยวจะพาให้ดู ข้างในเด้อจ้ะ สุก ข้างใน มันจะเป็นแบบนี้ละเพิ่นจะมียางแน่เดี๋ยวกระดาษเช็ดกัน โอ้ย กระดาษเช็ดก่อนเนาะ ทุกอย่างเป็นออก ก็จะกินนี่แหละจ้ะ เปลือกมันออก เราจะกินเฉพาะส่วนที่มันนิ่มๆเลยจ้ะ เม็ดเพิ่นจะคล้ายเม็ดละมุด เม็ดหมากละมุดนี่ เอาใส่ละกล่อง <laughs> เสือนหลุดฝานี่ค่ะเม็ดคล้ายเม็ดหมากละมุด เมืองย่างเม็ดพี่น้องสิว่า กินล่องมึงนะเนาะ จะคล้ายๆละมุดจ้ะพี่น้อง รสชาติมันจะออกหวาน นี่จ้ะ รสชาติจะออกหวาน หวาน แล้วก็จะไม่ยาวนิดนึง แล้วจะปอกคือบักละมุด ปอกคือบักละมุดเนาะโอ้บ่แม่นปอกคืออัน หมากอันนั้น ปอกคืออัน หมาก มังคุดสีเพิ่นก็คือหมากมังคุดเนาะพี่น้องเนาะ ปอกคือทางนั้นเพิ่นก็บ่เป็นคือหมากมังคุดเด้อจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ เนื้อเม็ด เนื้อรอบเม็ดนี่ก็จะเหมือนมังคุดว่าอืมใช่ เหมือนมังคุดแต่เพิ่นจะไม่รสเปรี้ยวเหมือนมังคุด เพิ่นจะออกหวานเลยจ้ะ จ้า ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เอามาให้มึง ซ้ำนี่ค่ะให้ฮู้ถึงว่าผลไม้บ้านเฮาเนาะจ้ะกะแซ่บคือกันจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ